ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี เศษ วันนี้จะพูดถึงเรื่องเศษ เศษเนี่ยมันหมายความว่า มันเป็นขยะ หรือเรียกว่าเป็นสิ่งที่จะต้องทิ้ง ในตัวของคนเราเนี่ย มีทั้งดี มีทั้งสิ่งที่จะต้องทิ้ง ร่างกายของเรา เรารับประทานอาหารเข้าไป เรารับประทานอาหารเข้าไปมันก็เป็นสิ่งดี แล้วอาหาร มันก็กลายไปเป็นเศษ และมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีออกไปอีก ในจิตใจของคนเราก็เหมือนกัน เมื่อรับอารมณ์ดี ในอารมณ์ดีนั่นแหละ มันก็กลายเป็นอารมณ์เสีย มันก็ทำให้เกิดทุกข์ เหมือนกับคนที่ได้เงินมา ก็นึกว่ามันจะสบาย แต่ว่า ตัวคนตนเองก็ต้องรักษา แต่ก่อนนอนที่ไหนก็นอนได้ ไปที่ไหนก็ไปได้ เพราะมันไม่มีเงิน แต่พอมีเงินเข้าแล้ว ไปนอนตรงนู้นก็กลัวคนจี้ ไปนอนตรงนี้ก็กลัวคนขโมย มันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไอ้ความสุขกับความทุกข์เนี่ย มันจึงเป็นของปนๆกันอยู่ ทีนี้ พวกเราก็จะมีปัญญาแค่ไหน ที่จะเลือกเอาแต่ความดี แล้วก็ความไม่ดีไม่เอา มันก็เลือกไม่ได้ เพราะมันจะมาปนกัน อารมณ์นี่มันจะปนกันมา อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในการที่ พวกเรา ได้พากันรู้หนทาง คือรู้หนทางของการทำสมาธิ สมาธินี่แหละ ที่จะเลือกให้ เพราะอะไร เพราะว่า สมาธิน่ะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องผลิตขึ้น เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วมันมีสิ่งหนึ่งที่จะต้องผลิตขึ้น สิ่งนั้นก็คือพลังจิต พลังจิตนี่จะเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญ มีความสำคัญอย่างไร พลังจิตเมื่อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วนี่มันกลายเป็น กระแสจิต และมันก็กลายเป็นสติอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อพลังจิตเพิ่มขึ้น มันก็สร้างสติให้มี ความรับผิดชอบสูงขึ้น เพราะฉะนั้นอานิสงส์ของการทำสมาธิมันจึงบอกท่านบอกไว้ว่า สามารถที่จะ ละสันดานหยาบได้บางคนสันดานหยาบๆแต่พอมาทำสมาธิเข้าสันดานก็ละเอียด บางคนก็โง่ พอมาเรียนสมาธิเข้าก็เกิดความฉลาด บางคนก็ไม่ค่อยรับผิดชอบตัวเอง พอมาทำสมาธิก็รู้จักรับผิดชอบ บางคนก็มีแต่ไร้เหตุผลเอาแต่โกรธลูกเดียว คุณจะพูดอะไรฉันไม่รู้แต่ฉันจะโกรธลูกเดียว นั่นคือคนที่ไม่มีเหตุผล เมื่อมาทำสมาธิสิ่งเหล่านี้ก็จะหายไป หายไปได้ยังไง พลังจิตนี่แหละเข้าไป ดำเนินการเอง เหมือนกันกับความหิว หรือว่าเหมือนกันกับชีวิตมนุษย์ มันมีชีวิตอยู่ได้เพราะมันต้องมีอาหาร แล้วก็เอาอาหารเข้าไป คุณไม่ต้องทำอะไรหรอกเมื่อมัน หิวแล้วก็เอาอาหารเข้าไปทุกอย่างมันก็ดี เนี่ยมันจะไปแก้ไขอย่างโน้นแก้ไขอย่างนี้แก้ไขไม่ได้ แก้ไขได้ก็คือเอาอาหารแล้วร่างกายก็มีชีวิต เมื่อเป็นเช่นนั้นอารมณ์ต่างๆที่มันหนุนเนื่อง หมายความว่ามันหนุนเนื่องเข้ามาเนี่ย เราจะต้องมีสมาธิเป็นเครื่องกำกับเอาไว้ ขณะที่อารมณ์วุ่นวายหรือสิ่งที่มันเป็นอุปทาน อุปทานเนี่ยคิดแล้วคิดอีกเหมือนกันก็คนมันโกงเงินเราอย่างเนี้ย คิดแล้วก็คิดอีกคิดแล้วก็คิดอีกเราก็ไม่ควรจะให้มัน มันก็ควรจะให้เรามันอกตัญญูมันไม่รู้จักบุญคุณเราเราให้มัน มันก็ยังมาเลาะ โกงเราสารพัดมันก็คิดไม่รู้จักจบ แต่ว่าพอเวลาทำสมาธิเข้าแล้วมันจบ มันจบก็เพราะว่าเมื่อทำสมาธิแล้วมันก็เกิดสติปัญญามันก็เกิดสติตัวประการที่มีความสำคัญ ก็ทำไปเมื่อมีอารมณ์ ต่างๆขึ้นมาที่ทำให้จิตใจของเราวุ่นวายเนี่ย เราก็ ทำสมาธิ เราไม่ต้องไปคิดอะไรหรอกเราทำสมาธิลูกเดียว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะหายเหมือนปลิดทิ้ง พอหายแล้วตัวมันเบาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นหนทางที่เราจะแก้ คือหนทางที่ เราจะแก้ ในการที่เราจะแก้ไขตัวของเราเนี่ย เพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นประการหรือว่ามันเป็นตัวที่มีความสำคัญต่อมวลมนุษยชาติจริงๆ ถ้าหากว่าไม่มีอารมณ์ มนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์ไม่ได้ ถ้าไม่รู้สึกรู้เสียอะไรมันก็คือคนตาย แต่ว่า เมื่อเราสามารถรับอารมณ์ได้เราก็ยังเป็นคนอย่างเนี้ยแล้วอารมณ์เหล่านี้มันก็มีคุณประโยชน์มโหฬาร อย่างพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้เรารับฟังธรรมต่างๆก็อารมณ์เป็นคนรับ เมื่ออารมณ์รับมาเข้าสู่ใจ เราก็ได้ธรรมะขึ้นมานั่นคือ ส่วนที่มันเป็นคุณเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นอารมณ์เราก็นึกว่ามันทำอะไรให้เราวุ่นวายนักเพราะอารมณ์นี่แหละ เราก็ไปโมโหอารมณ์มันก็ไม่ถูก เพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันจะทำให้ เรามีความคิดมีความคุ้นคิด อย่างที่คนเขาเรียกว่ามีชาวนะปัญญาชาวนะปัญญามันก็คืออารมณ์นั่นแหละ แต่ว่าอารมณ์นั้นได้ถูกกลั่นกรองให้ไปเป็นปัญญาแล้วอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น หลวงพ่อ เคยฟังหลวงปู่มั่นท่านพูดให้หลวงพ่อฟังว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่าน ไปหาสมเด็จมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน เจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสกรุงเทพ สมเด็จมหาวีระวงศ์ท่านเป็นมหาปรริญญาท่านเรียนมามาก แต่หลวงปู่มั่นเนี่ย ไม่ได้เรียนมา ท่าน เมื่อมาถึง มาเข้าไปกราบท่าน เข้าไปกราบท่านแล้ว ท่านก็บอกว่าท่านมั่น ไปอยู่ในป่าในดงคัมภีร์ก็ไม่มี ไม่รู้เอาอะไรเป็นธรรมะสั่งสอนได้ จะเอาธรรมะตรงไหนหนังสือคัมภีร์อะไรก็ไม่มีอยู่ในป่าในดง แล้วคุณทำยังไง หลวงปู่มั่นท่านตอบว่ายังไง ท่านตอบบอกว่าคนที่มีปัญญานะ ธรรมะมันจะมีทุกหย่อมหญ้านี่มันน่าอัศจรรย์คำตอบของท่านนะสวัสดี
สาธุ